โยโยโย สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะ ยินดีต้อนรับสู่ อ่า Double Clutch ทุย Double Clutch เล่าไปเรื่อย นะครับ ก็ไม่ได้เล่าไปเรื่อยหรอกก็นำสิ่งที่ NBA เขาเขาเขียนไว้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ Eight candidates to be Western Conference All-Star in front court นะครับ อ่ะ ก็ทางด้านของ NBA เพิ่งจะออกสกู๊ปใหม่มานะครับ December สิบห้า ก็คือวันที่ สิบหก นั่นแหละนะครับ เออ เนาะก็ เขาก็ได้ออกมาเว้ย ว่ามี แปด ตัวเต็งที่จะติด All-Star Front Court ในฝั่ง Western Conference หรือว่าฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งจะมีใครบ้างฮะนะย้ำว่าเป็นตัวเต็งเฉยๆนะ เออ ยังไม่ได้ติดเพราะว่าเรายังไม่ได้โหวตนะครับนะแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าใครอยากดูแปด candidate ของการ์ดเนาะในฝั่ง East หรือว่าแปด candidate ของฝั่ง West เนี่ยที่เป็นการ์ดนะเขาออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเนี้ยเพิ่งเพิ่งออกมานะครับ ก็คือเพิ่งออกมาล่าสุดเลยสกู๊ปเนี้ยก็เป็นของ Front Court นะครับ ถ้าใครอยากดูการ์ดก็เข้าไปดูได้นะในเว็บ NBA นะครับ แต่นี่เรามาพูดถึง Front Court กันหน่อยดีกว่านะครับ ใครคือตัวเต็งบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าฝั่งฝั่งของ Western Conference เนี่ย Front Court มันอาจจะไม่ได้stack หรือว่าแบบ โอ้โห ไม่ได้แน่นเท่าการ์ดเนาะการ์ดเนี่ยจะเยอะมากดอนชิชเคอรี่จามอแรน เอส จี เอ devin booker แบบ โอ้โห คือเดเมียนลิลลาร์ดคือแม่งติดกันได้ทุกคนอ่ะ นึกภาพออกไหม แต่ว่า front court เนี่ย เรียกได้ว่าไม่ได้มีเยอะมากนักครับนะฮะ แล้วถามว่าใน All Star ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเอา front court กี่คน อ่า นะครับ The starting groups นะครับ หรือว่าตัวจริงเนี่ยครับ of both conference นะครับ ก็คือจะมี สอง การ์ดกับ สาม front court เนาะ ก็อย่างที่เรารู้ก็คือตัวจริงจะมี front court ตัวจริง สาม คนนะครับ เนาะ while the reserve นะครับ หรือว่าตัวสำรองเนี่ย จะมีอีก สอง การ์ดแล้วก็ สาม front court ก็จะนับ front court เป็น หก คน ถูกไหมครับ จะนับ front court เป็น หก คน แล้วก็มี two wild card ซึ่ง two wild card เนี่ยจะเป็นการ์ดหรือ forward ก็ได้ แต่ผมคิดว่า forward ของ West น่าจะมีแค่ หก คนนะ เพราะว่า wild card เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะตกไปอยู่ที่การ์ดทั้ง สอง คนเลย ในมุมมองของผมนะ เออ ไม่รู้ทุกคนคิดยังไง ลอง ลอง ลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับ นะ อ่ะ นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า list alphabetically here's a look at eight front court player and no we didn't forget to list Draymond Green, Rudy Gobert and Karl Towns from the rest uh, Western Conference that figure prominently in the battle of spot คือคือคือเหมือนเขาก็บอกว่า เฮ้ย ใน list เนี้ยเราไม่ได้ไม่ได้ลืม Draymond Green Rudy Gobert หรือ Karl Towns นะ แต่เหมือนเขาน่าจะยก แปด ผู้เล่นนั่นแหละ ที่มันค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดเข้ามานะฮะ อ่ะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมติ๊กต่างมาด้วยแล้วกันนะว่า เอ้ย ยังมี Draymond Rudy กับ Karl Towns ด้วยนะ แต่แต่ผมขออนุญาตนะ ผมตอนนี้ผมไม่คิดว่า Rudy กับ Karl Towns จะสามารถติด All-Star ได้เลยเว้ย เพราะว่าผลงานส่วนตัวก็ไม่ดีและผลงานทีมก็ไม่ดี แต่ Draymond Green เนี่ย หลายๆ คน จะมองว่าผมยังไงดี จะมองว่าผมอวยก็ได้แล้วแต่ แต่ผมคิดว่าผลงานของเขานี่ยอดเยี่ยมมากนะ <laughs> ถึงแม้ว่าผลงานทีมเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะครับสำหรับ Warrior แต่ช่างมันก่อนเราไปดู แปด คนกันดีกว่านะครับ ซึ่งเขาเรียงตามตัวอักษรนะฮะ คนแรกครับ Anthony Davis นะครับ ไม่แปลกใจเนาะผมว่าไม่น่าแปลกใจนะครับ นี่คือตัวเต็งคนแรกอยู่แล้ว ถูกป่าวว่ายังไงมึงก็ต้องติดแหละนะผมผมเชื่อว่าการที่เดวิสเล่นได้อย่างนี้โดยโดยอาการบาดเจ็บรบกวนค่อนข้างน้อยในฤดูกาลนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องติดนะครับ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง แต้ม สิบสองจุดสี่ rebound แล้วก็ สองจุดเจ็ด assist ต่อเกมนะครับ รวมถึงการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยม และการเป็นผู้เล่น off ball อย่างยอดเยี่ยมอีก โอ้โห ผมคิดว่ายังไงแอนโทนีเดวิสก็ต้องติด แต่ถามว่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ยิ่งน่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ ยิ่งน่าสนใจมากกว่านั้น อ่ะ ทีนี้เราไปดูคนต่อมาครับ ซึ่งส่วนตัวผมไม่เซอร์ไพรส์นะว่าเขาจะอยู่ใน list นี้ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือเจเรมี่แกรนท์ฮะในด้านของเจเรมี่แกรนท์ครับถ้าใครได้ติดตาม Portland Trail Blazers จะรู้เลยว่า โอ้โหแอนโทนีไซมอนกับเจเรมี่แกรนท์สองคนนี้อยู่ด้วยกันบ่อยมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าเดมเจ็บบ่อยครับ แล้วดู stat ของเขาสิครับ ยี่สิบสองจุดสี่ แต้ม สี่จุดหนึ่ง rebound และ สองจุดเจ็ด assist ซึ่งผมสิ่งที่ผมจะบอกสำหรับเจเรมี่แกรนท์สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตาม NBA แบบทุกเกม หมายถึงแบบทุกเกมของผมคือทุกทีมทุกเกมขนาดนั้นนะเจเรมี่แกรนท์คือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ยังทำให้ Portland Trail Blazers นะครับ อยู่ในพื้นที่ Playoff ได้นะ คือโอเคไม่มีเดมแม่งมาอีกแล้ว ยี่สิบสี่ แต้ม ไม่มีเดมมาอีกแล้ว ยี่สิบหก แต้ม นึกภาพออกว่าคือเดือดมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมผิดนะ แต่ผมจำได้ว่า Portland Trail Blazers ยังอยู่ในโซน Play In นะ ตอนที่ผมอัดเนี่ยนะครับ ก็อยู่อันดับ ห้า นะ เออ เพราะฉะนั้น โอ้โห เจเรมี่แกรนท์ฮะ ทั้งเรื่องทำแต้ม ทั้งเรื่องเกมรับที่ค่อนข้าง versatile หรือว่าอเนกประสงค์มากๆ ผมไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวเต็งนะครับอ่ะคนที่สามครับ ผมว่าคนนี้หลับตาจิ้มแล้วก็แบบไปนอนไปนอนเขี่ยพื้นเล่นแบบเอาหัวโขกกำแพง of course ยังไงก็ต้องติดครับ ไม่มีทางที่จะไม่ติดแล้วผมคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวจริง fame fame หรือว่าความโด่งดังของ lebron james ยังไม่มีวันลดจางหายครับ และการเล่นด้วยวัยแบบ ด้วยวัยขนาดนี้สามสิบแปดป่ะ เออ ยี่สิบหกจุดห้า แต้ม แปดจุดหก rebound และ หกจุดห้า assist โอเคแหละตอนแรกอาจจะยิง สาม แต้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเล่นเลอะเทอะบ้างในบางเกม แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมรับนะครับ แน่นอนอยู่แล้วแก่ๆแล้วอ่ะถูกไหมนะครับ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า fame หรือว่าความโด่งดังและความเชื่อถือไว้ใจและการที่ต้องมี lebron james อยู่ใน All-Star เนี่ย มันคือสิ่งคู่กันครับ เหมือนอารมณ์แบบว่า จอร์แดนปีสุดท้าย หรือโคบี้ปีสุดท้ายโคไม่ไม่ไม่ผมไม่แน่ใจโคบี้กับจอร์แดนนะ แต่ว่านึกภาพออกว่าว่าการมีผู้เล่นระดับนี้อยู่อะยังไงเราก็ต้องอยากเห็นขนาดผมแบบ รู้อะว่าว่าบางทีเขาก็ไม่ได้แบบ Perform ดีมากขนาดนั้น แต่ใครๆก็อยากให้ติดนึกภาพออกไหมแล้ว lebron james จริงก็ไม่ได้บอกนะว่าแกฟอร์มไม่ดีอ่ะ แกก็เรื่อยๆของแกนะฮะ ระดับ ยี่สิบหกจุดห้า แต้มนี่มันก็บ้าแล้วครับสำหรับอายุ สามสิบแปด ถูกไหม เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงเลบรอนคือล็อกไว้ละ ล็อกตัวจริงไว้ละนะครับ คนถัดมาก็ล็อกยิ่งกว่าล็อกครับนิโคลาโยคิชครับ โอเคแหละ ผมคิดว่าฤดูกาลนี้ทางด้านของนิโคลาโยคิชน่าจะ คอนเทนต์เบาบางลงนะในมุมมองผม คอนเทนต์เบาบางลง สื่อจับน้อยลง เพราะว่าแอนโทนีเดวิสมากขึ้นบรุกลินเน็ตเริ่มฟอร์มดีทางด้านของเอ่อ แอล เอ Lakers ก็อยู่อันดับที่ไม่ดีแต่ว่าฟอร์มดีขึ้น โอ้มีเรื่องนู่นนี่นั่นให้เล่นทางด้านของจามาเมเร่ เอ็ม พี เจ กลับมามันเลยทำให้โยคิชเนี่ยเอ่อเหมือนไม่ต้องใช้แรงทั้งหมดในชีวิตเพื่อเพื่อห้ามหันกับคู่ต่อสู้เนาะแต่ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านิโคลาโยคิชยังเป็นจุดสำคัญที่สุดของเดนเวอร์นักเก็ตและยังเป็นผู้เล่นหนึ่ง ใน ไม่กี่คนครับสำหรับผมนะ ที่มันมีเกมบุกครบเครื่องที่สุดบนโลกใบนี้ก็ว่าได้อะ ยี่สิบสี่จุดหก แต้ม สิบจุดสาม rebound ต่อเกม และ เก้าจุดศูนย์ assist ต่อเกม ง่ายๆนะครับ ค่าเฉลี่ยเกือบจะ triple double ด้วยซ้ำและตอนนี้นะครับ เขาพาเดนเวอร์นักเก็ตอยู่อันดับ สาม ของลีก ถูกป่ะ โอเคอ่ะมันอาจจะเงียบๆ แต่ผมบอกเลยว่า stat ของโยคิชมันบ้ามาก ทุกคนลองไปเช็ค efficiency ได้ครับ ลองไปเช็คประสิทธิภาพได้ครับ เขายังสุดยอดเสมอ แค่ load เขาน้อยลง แต้มเลยน้อยลง อาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์ว่าเขาแบกมากขนาดนั้น เพราะว่ายังมีจามาเมเร่บรูซบราวน์โบนส์ไฮแลนด์อ่า เค ซี พี แล้วก็เอ่อ เอ็ม พี เจ มาคอยแบ่งเบาภาระ แต่เชื่อผมนะครับว่านิโคลาโยคิช still the still the best นึกภาพออกว่ายังแกยังแบบอยู่บน top อยู่อะนะฮะอ่ะต่อมาคือลาวรี่มาเคแนนครับ ย้ำว่านี่คือตัวเต็งที่ NBA จัดนะครับ และน่าสนใจไม่เบาครับ เพิ่งพูดไปในไลฟ์นั่นเองนะ ผมเพิ่งพูดไปในไลฟ์เลยว่า เอ้ยระหว่างลาวรี่มาเคแนนกับ เจ ซี ใครควรจะติดมากกว่ากัน แล้วพอผมไปดูสถิติต่างๆ บวกกับ efficiency ค่าประสิทธิภาพ ว้าวลาวรี่มาเคแนน ผมว่าเขามีสิทธิ์ที่จะติดนะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม แปดจุดหก rebound ต่อเกม และ สองจุดสอง assist ต่อเกม รวมถึงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับอ่ะถ้าใครถ้าใครยังไม่ได้เห็นนะ ถ้าใครยังไม่ได้เห็นนะครับ ตัวเต็ง most improved player of the year ในปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับแกยิงไปประมาณ สิบห้า ครั้งนะครับ field goal คือ ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งทุกคนลองเปรียบเทียบกับปีอื่นสิฮะว่าแกพัฒนาขึ้นมาขนาดไหน แล้ว สาม แต้มนะครับ ยิงไปที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งทุกคนดู attempt สิครับ หกจุดห้า ครั้งฮะ เพิ่มมาจากปีที่แล้วถึงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อะเอ้ยไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ซึ่งมันก็เยอะถูกไหมแล้ว effective field goal percentage ก็มากที่สุดเป็น career high นะฮะ แล้วก็แต้มก็ career high ยี่สิบสองจุดสี่ เรียกได้ว่าฟอร์มยอดเยี่ยมแบบนี้นะฮะ ผมไม่แปลกใจว่าทำไมถึงติดเข้ามาแล้วก็ตอนนี้โอเคแหละ มันอาจจะร่วงลงไปจากอันดับตอนแรกอยู่อันดับที่หนึ่งที่สองในช่วงแบบสิบกว่าเกมแรกถูกไหม แต่แค่นั้นก็โอเคแล้วครับ คือ คือ คือมันอาจจะดูแบบโหไหนแจ๊สไม่ไม่ได้นี่เลยนึกภาพออกไหม แต่อย่าลืมนะครับว่า expectation เดิมตั้งแต่ก่อนเริ่มอะฮะ ก่อนเริ่มซีซั่นอะ คือเขาควรจะอยู่แถวแถวนี้ถูกป่ะเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้เขายังอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ เหนือกว่าทั้ง Clippers Dallas Mavericks Golden State Warriors Minnesota Timberwolves และ Los Angeles Lakers เพราะฉะนั้นการที่เขามาอยู่ใน list นี้ผมถือว่าไม่ได้แปลกเลยฮะนะฮะ แล้วมาต่อที่โดมี่ฮะ เจ้าโดมันทาซาโบนิสครับ แน่นอนครับว่าการที่ Kings เถลิงขึ้นไปอยู่ในโซน Play-off ได้มาสักพักใหญ่แล้วเนี่ย นอกจากเดรอนฟ็อกซ์ครับ คนคนนี้ก็สำคัญครับ ถึงแม้ว่าเกมรับแกอาจจะไม่ไม่ได้ชัดเจนมาก แต่ว่า แกก็เดือดมาก แก double double ไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นกุญแจสำคัญผมใช้คำนั้นแล้วกัน ของเกมรุกของ Kings เลยเนี่ยครับ สิบเจ็ดจุดห้า แต้มต่อเกม สิบเอ็ดจุดหก rebound ต่อเกม แล้วก็ หกจุดสี่ assist ต่อเกมนะครับ เป็นเซนเตอร์ที่ครบเครื่องอีกคนหนึ่งนะฮะในเรื่องเกมรุกเนาะแม้ว่าอาจจะยิงสามไม่ได้ดีนัก แต่ว่าผมก็ไม่ได้แปลกใจขนาดนั้นว่าทำไมแกถึงขึ้นมา แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่า front court ทางฝั่ง West มันไม่ได้มีผู้เล่นที่โดดเด่นมากขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะไปอยู่ทางฝั่ง East มากกว่านะครับ และคนต่อมาครับนี่แหละฮะ Andrew Wiggins ครับนะครับ Andrew Wiggins ครับ ในปีที่แล้วผมกังขาและผมก็ไม่ได้เปลี่ยนความคิดนะ ถ้าผมว่าถ้าใครตามช่องผมมาอย่างยาวนานเนี่ยนะน่าจะรับรู้ได้ว่าปีที่แล้วผมกังขาในตัวของ Wiggins มากๆนะครับในการที่เขาได้เป็นตัวจริง All-Star เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยตอนนั้นผมคิดว่าพอลจอร์จเล่นดีกว่าแต่เหมือนพอลจอร์จจะเจ็บ แล้วก็มีเดรมอนกรีนที่ better ในมุมมองผมนะ better than Andrew Wiggins สิ่งที่ Wiggins เพิ่งจะเฉิดฉายมาก ๆ จริง ๆ เนี่ย คือเมื่อเขาไปเล่นใน Play-off เว้ย เออ ถูกปะเมื่อเขาไปเล่นใน Play-off นะ แล้วก็เริ่ม shine bright like a diamond จนมาถึงตั้งแต่ Play-off ปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้ ผมไม่ปฏิเสธสักคำเดียวครับว่า Wiggins เป็น All-Star จริง ๆ ปีที่แล้วอ่ะผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาเป็น All-Star นะ ผมแค่ปฏิเสธในการที่เขาเป็น All-Star ตัวจริงนะครับ ซึ่งปีนี้ก็คงเป็นอีกครั้งที่เขาน่าจะเป็นไปได้นะที่จะติด All-Star เพราะว่าอะไรฮะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับ Andrew Wiggins นะครับทางด้านของ Andrew Wiggins ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมฮะ และประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ นี่คือการยิง สาม แต้มมากที่สุดในชีวิตของ Andrew Wiggins นะครับ หกจุดแปด ครั้งต่อเกมครับ และมีเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Oh my god ครับ นี่คือ efficiency ที่ดีมากครับ ถูกไหม แล้วก็ สอง แต้ม ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ career high อีกครั้งหนึ่งครับนะด้วยการยิงประมาณ สิบสี่จุดห้า ครั้งต่อเกม ซึ่งอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง แต้ม โอเคละมันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แบบเกิน ยี่สิบ หรือเปล่าไม่เกินครับ แต่เมื่อไหร่ที่เขาได้บอล เขาสามารถทำให้มันเป็นประสิทธิภาพได้และ และปฏิเสธไม่ได้นะว่า wing defender คนหนึ่งที่ดีที่สุดในฝั่ง West คือเขาอ่ะอาจจะรองจากคาวายแล้วก็เทียบเคียงใกล้ๆกับพอจอร์จได้แล้วมั้งตอนนี้ในการเป็น wing defender ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่วิกกินส์จะติดขึ้นมาในตัวเต็งก็ไม่แปลกฮะเนาะผมก็เห็นด้วยนะเออผมก็เห็นด้วยนะครับและไซออนวิลเลียมสันฮะทางด้านของไซออนนะครับก็ไม่มีคำถามนะสำหรับผม ไม่มีคำถามนะตอนนี้นะผมว่าการที่ การที่เขาทำประสิทธิภาพได้ ยี่สิบห้า แต้มต่อเกม เจ็ดจุดสาม rebound ต่อเกม และ สี่จุดสาม assist ต่อเกม โดยการเพิ่มเรื่อง playmaker เข้ามา เรื่องแต้มก็ยังมีประสิทธิภาพที่ยังยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิม ถูกไหม break defense คนอื่นได้ และพา Pelicans เถลิงขึ้นอันดับที่ สอง นะ ตอนแรกเป็นอันดับที่ หนึ่ง ด้วยซ้ำแต่ว่าเพิ่งแพ้มา สอง เกมติดให้กับ Jazz มั้ง เออ นะครับ ก็ไม่แปลกที่เขาจะมาอยู่ตรงนี้เนาะ เออ น่าสนใจนะ ผมว่าน่าสนใจนะครับ ซึ่งก็ทุกคนคิดว่ายังไง พิมพ์กันเข้ามาได้นะ ย้ำนะครับ ย้ำว่าจริงๆ มันยังไม่หมดแค่นี้นะ ทุกคนลองติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วว่า เอ๊ะ มันยังมีใครอีกนะที่ ที่เรียกได้ว่า มันก็อาจจะติดได้ ถูกต้องครับ คาวายเลโอนาร์ดฮะ ใน list ในใน list นี้ทางด้านของ Michael Cartwright นะครับ ไม่ได้เขียนถึงคาวายเลโอนาร์ดแม้แต่นิดเดียวมั้ง ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านทุกบรรทัดหรือเปล่านะ แต่ว่าคาวายเล่นเป็น forward ถูกไหม เขาพูดถึงชื่อเดรมอนกรีน รูดี้โกแบร์และคาวทาวส์แต่ที่ผมคิดว่าเขาไม่ได้พูดถึงเพราะคาวายนะครับ เพิ่งจะลงไป สิบ เกมจาก สามสิบ เกม หรือ สามสิบเอ็ด เกมด้วยซ้ำนะครับ ที่ที่ทางด้านของ Clippers ได้เล่นไป โอเคเหรอฮะ แก เรารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของแกมันมากกว่านี้เนาะแต่ในปีนี้ก็เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทางด้านของคาวายเพิ่งทำไปประมาณ สิบเจ็ดไอ้ สิบสามจุดเจ็ด แต้มต่อเกมเท่านั้น Field goal percentage ก็ต่ำที่สุดตั้งแต่ตอนเป็น rookie เลยหรือเปล่า หรือว่าต่ำที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะครับ สาม แต้มก็มีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่แน่นอนครับว่าเขาจะค่อยๆไต่ขึ้นมา แต่ประเด็นคือจะทันหรือเปล่า หรือในช่วงที่โหวต All-Star เนี่ย เขาจะสามารถ hype ขึ้นมาได้หรือเปล่า นี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งข้อ และอีกหนึ่งข้อที่ผมตั้งคำถามก็คือ Where is Paul George นะครับ Paul George ไปไหนอะ Paul George คือ front court player ใช่ไหมผมขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตไปเช็คนะครับว่า Paul George เขาอยู่ในตำแหน่งอะไรนะฮะ Desmond Bane Devin Booker Stephen Curry Luka Doncic De'Aaron Fox Shai Damian Lillard Ja Morant <coughs> เพราะฉะนั้น ผมว่าพอลจอร์จยังอยู่ใน forward นะ เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งที่ผมจะเพิ่มให้ใน list นี้ที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน แปด ตัวเต็งเนี่ยนะครับ ก็คือพอลจอร์จนะ ผมว่าผมขออนุญาตนะครับทุกคน ผมขออนุญาตเช็คหน่อย เฮ้ย พอลจอร์จผมว่า ผมว่าเขาควรติดหรือเปล่าฮะ ค่าเฉลี่ยในปีนี้ ยี่สิบสามจุดห้า แต้มนะครับ effective field goal percentage ก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายก็โอเคอยู่นะครับ ถูกไหม ผมว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจับพอลจอร์จไปเล่นตำแหน่งอะไรนะ แต่ว่าถ้าวัดจากปีที่แล้วมันคือ forward ถูกปะเออ แล้วในการ์ดตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ แล้วทางด้านของ Michael Cartwright ก็ไม่ได้เขียนเอาไว้นะฮะ เนาะก็รอดูนะ รอดู พอมองไปมองมา เอ๊ะ จากที่ผมพูดในช่วงเริ่มต้นคลิปว่ามันก็ไม่ค่อย stack ตอนนี้มันเริ่มจะ stack แล้วนะนะครับ แต่ว่ามันก็ stack ไม่มากไงหกคน ผมว่าเจเรมี่แกรนต์อาจจะไม่ติดหรือเปล่านะครับเจอคือเจเรมี่แกรนต์อ่ะไม่ได้ถูกเลือกโดยเราอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าโค้ชโค้ชจะเป็นคนเลือกผู้เล่นสำรองนะ ผมไม่รู้ว่าใครจะติดเข้ามาบ้าง แต่ผมคิดว่าพอลจอร์จอาจจะติดเข้าไปนะนะครับเจเรมี่แกรนต์จริงๆก็ยอดเยี่ยมแล้วผมก็อยากให้แกติดนะ แต่ผมไม่รู้ว่าแกจะรอดไหม เช่นเดียวกันกับโดแมนทัสซาโบนิส ผมว่าระหว่างซาโบนิส ลารีมาเคนแนนกับแกรนต์เนี่ย ผมแอบคิดนะ ผมแอบคิดว่าลารีมาเคนแนนเนี่ยน่าจะได้ภาษีเยอะสุดหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้จะจัดที่ยูทาห์ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีพอลจอร์จเข้ามาอีก หก คนเนี่ยเลือกยากนะ เลือกยาก แต่ว่าก็ต้องรอถูกไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการโหวตต่อนะครับ หรือก็จะมีการนี่ด้วยการการเลือกของโค้ชผมว่า เอ ดี เอ ดี หนึ่ง lebron james สอง โยคิชสาม ผมว่า สาม คนนี้ต้องติดแน่ๆ ส่วนอีก สาม คนเนี่ยจะเป็นใคร ผมว่าไซออนคือคนที่ สี่ เว้ย เพราะฉะนั้นอาจจะเหลืออีก สอง คนอาจจะเป็นแอนดรูว์วิกกินกับพอลจอร์จก็ได้ หรือคาวายจะบูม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 ขึ้นมาแซง เอ๊ะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือจะเป็นวิกพอลจอร์จกับรารีมาเคนแนนแล้วทางด้านของวิกกินส์ไม่ติด หรือจะเป็น wild card อีกใบหนึ่งโอ้เอ้ย ก็เริ่มเดือดอยู่เหมือนกันนะนะครับ ก็เริ่มเดือดอยู่เหมือนกันนะ เออ ก็อาจจะไม่ได้เป็นตรงตามที่ผมพูดตั้งแต่ตอนแรกว่าเอ้ย ฝั่ง West ไม่ค่อย stack เท่าไหร่ในในใน forward กลายเป็นทำไปทำมา เอ๊ะ เริ่มคิดหนักนะ <laughs> นะครับ อ่ะน้องก็อยู่ดีก็เปลี่ยนความคิดกลางคลิปนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงปลายคลิปก็ เอ๊ะ หรือที่กูพูดไปมันไม่ใช่วะ นะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูฮะ เดี๋ยวรอดูเนาะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง ก็เตรียมตัวโหวต All Star ให้ดีแล้วกันนะครับ รักใครชอบใครสนับสนุนใครก็ไปโหวตคนนั้นนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณนี้ครับที่มานำเสนอคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ